Hello guys, I'm back for English time. The word for today is ชมนะคะ ชม คำชม ชมนะคะ uh, compliment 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 praise praise แล้วเวลาที่มีคนชมนะคะ เราตอบว่าพรือบางนะคะ How do we respond? How do we respond when someone compliments us? How do we respond when someone compliments us? นะคะเราตอบว่าพรือบางง่ายๆได้เลยค่ะ Thanks thanks นะคะต้องมี s เสมอนะถ้าขวาคำว่า thanks นะคะ thanks หรือจะยาวกว่านั้นอีกสักคิดหนึ่ง <laughs> Thank you นะคะ thank you thank you ออกเสียงยากสักคิดดูปากคนนี้ทำให้เหมือนนะคะ thank you thank you มันแต่ว่าประโยคที่คุณนิดชายบ่อยมากๆ สมมุตินะเวลามีใครมาชมเราเขาซาชมใช่ไหมเราก็ตอบให้ยาวอีกสักคิดนึงค่ะ Thank you for your kind word of support นะคะ thank ก็จะเป็นคำว่า thank you thank you for your kind words of support ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะคำชมกำลังใจนะคะ หรือว่าจะยาวกว่านั้นซาบซึ้งตรึงใจนะคะ appreciate appreciate I appreciate your kind words of support. I appreciate your kind words of support นะคะหรือจะเป็นให้ยาวกว่านั้นอีกสักคิดก่อนนะ แล้วก็ให้ดูแบบ เฮ้ย จริงจังจริงใจมาก ๆ เลย I genuine I genuine appreciate your kind support. I genuine appreciate your kind support อันนี้อาจจะเขาทำอะไรให้เราแบบเป็นการ support นะคะ จะพูดหรือว่าจะทำก็ได้ แล้วก็ตอบในภาพรวมว่านะขอบคุณสำหรับกำลังใจการ support เออ support ไปไว้เลยวะ <laughs> support support ก็คือ support ใช่ไหมคะ support ก็คือสนับสนุนส่งเสริมนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนการส่งเสริมได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นนะคะ uh, your supportive words mean a lot to me เวลาที่ใครมาชมเราบอกเฮ้ยขอบคุณนะคำชมของคุณมีความหมายสำหรับฉันมาก ๆ เลย จริง เวลามีคนชมเราก็รู้สึกดีอะนะ <laughs> มันมัน your your supportive words your supportive words mean a lot to me อันสุดท้ายหนุ่ยซาบซึ้งหนุ่ยตรึงใจมากกับการช่วยเหลือหรือคำชมก็แล้วแต่นะคะ uh, I'm deeply touched. I'm deeply touched คำนี้ไม่ออกเสียงว่า touched นะคะ เป็นเสียงตัว T ข้างล่างนะคะ I'm deeply touched by your kind support. I'm deeply touched by your kind support หรือจะเป็น I'm deeply touched by your kind words แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย